ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์แรกนี้สำหรับวิชาคณิตศาสตร์เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ก่อนที่เราจะสามารถเปรียบเทียบได้ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ อะไรเป็นเศษส่วนแท้ อะไรเป็นเศษส่วนเกิน อันไหนคือจำนวนคละนะคะ เพราะฉะนั้นครูได้ส่งคลิปทบทวนนะคะ เป็นวิดีโอ ให้นักเรียนทบทวนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบ แล้วให้นักเรียนอ่านในหนังสือตามหน้าที่ครูกำหนดนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับเศษส่วนแท้ต้องเป็นยังไง เศษส่วนแท้นะคะ นี่คือการทบทวนนะคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องรู้อยู่แล้วนะคะ เศษส่วนแท้คือ ตัวเศษนะคะ ตัวเศษจะต้องน้อยกว่าส่วนนะคะ เช่น เศษ2ส่วน9หรือเศษ5ส่วน6แบบนี้เรียกว่า เศษส่วนแท้ อันที่2เศษส่วนเกิน เศษส่วนเกินก็คือ ตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วนนะคะ เช่น เศษ12ส่วน11เศษ7ส่วน3นะคะ ต่อมาจำนวนคละ จำนวนคละเป็นอย่างไรนะคะ ครูนักเรียนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ เช่น เศษส่วนคละ อย่างตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ1เศษ2ส่วน5 3เศษ5ส่วน8สังเกตให้ดีนะคะ ถ้าเป็นจำนวนคละที่ถูกต้อง ตัวเศษจะต้องน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวเศษส่วนตรงนี้ต้องเป็นเศษส่วนแท้นะคะ ตรงนี้คือจำนวนเต็มนะคะ อย่าลืมดูวิดีโอคลิปประกอบด้วยนะคะ ต่อมามาดูการเปรียบเทียบค่ะ เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนอย่างไรนะคะ เทคนิคก็คือ ให้นักเรียนดูว่า เช่นกรณีข้อนี้ ตัวส่วนเท่ากันแล้วหรือยัง ถ้าส่วนเท่ากันแล้ว เราสามารถเปรียบเทียบที่ตัวเศษได้เลยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ตัวส่วนเท่ากัน เราไปดูว่าตัวเศษข้อไหนมากกว่าด้านนั้นเป็นเศษส่วนที่มากกว่า เช่นเศษ2ส่วน9กับเศษ3ส่วน9เพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน9จะมากกว่าเศษ2ส่วน9ค่ะ หรือ เศษ 16 ส่วน 25 เปรียบเทียบกับเศษ 20 ส่วน 25 เรามาดูที่ตัวส่วนเป็น 25 เท่ากัน ดังนั้นเปรียบเทียบได้เลย ดังนั้นก็จะเป็นเศษ 20 ส่วน 15 มากกว่าเศษ 16 ส่วน 25 นี่คือการเปรียบเทียบนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วน ต่อมา เรามาดูการเปรียบเทียบจำนวนคละ จำนวนคละนะคะ เราดูจากไหนก่อน อันดับแรกนะคะจำนวนคละ ถ้าเป็นจำนวนคละ ตัวส่วน <coughs> มาสังเกตก่อนค่ะ ตัวส่วนเท่ากันหรือไม่ ถ้าตัวส่วนเท่ากันสามารถเปรียบเทียบได้เลย โดยเรามาดูที่จำนวนเต็มก่อนค่ะ จำนวนเต็มตรงไหนมากกว่ากัน แสดงว่าจำนวนคละตรงนั้นมากกว่า เช่น 5 เศษ 1 ส่วน 7 จะต้องมากกว่า 4 เศษ 2 ส่วน 7 เพราะจำนวนเต็ม 5 มากกว่า 11 เศษ 16 ส่วน 49 เปรียบเทียบกับ 13 เศษ 19 ส่วน 49 ตัวส่วนเท่ากัน ดังนั้นเรามาดูที่จำนวนเต็ม จำนวนเต็ม 11 กับ 13 13 มากกว่า ให้เราใส่ ที่จำนวนเต็มมากกว่า แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ จำนวนเต็มเท่ากัน กรณีที่จำนวนเต็มเท่ากัน ให้นักเรียนมาดูที่ตัวเศษ ตัวเศษไหนมากกว่า ตัวนั้นก็จะเป็นตัวมากกว่านะคะ อันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบหลังจากนั้นให้นักเรียน มาทำที่แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำที่แบบฝึกหัดจะมี ข้อ1ใหญ่นะคะ มีหลายๆข้อย่อย ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ ข้อนี้เขาให้เปรียบเทียบเศษ 15 ส่วน 27 กับเศษ 12 ส่วน 27 นักเรียนดูแล้วสังเกตแล้ว พบว่าอะไรคะ ตัวส่วนมันเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะไปดูที่เศษค่ะ เศษ 15 มากกว่าเศษ 12 ดังนั้นเศษ 15 ส่วน 27 มากกว่าเศษ 12 ส่วน 27 ค่ะ อันนี้คือข้อ1ใหญ่นะคะ ต่อมาข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่เขาจะบอกว่าให้เราเติมเลขลงในช่องว่าง อย่างเช่นข้อนี้ ข้อนี้ เขาให้เราเติมลงในช่องว่าง เติมเลขเศษส่วนอะไรที่มันน้อยกว่าเศษ 11 ส่วน 15 นะคะ การเปรียบเทียบอย่างนี้อันดับแรกเลย เราใส่ส่วนไว้ก่อน เราถึงส่วนต้องเป็น 15 เท่ากัน เราถึงจะเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นอะไรที่น้อยกว่า 11 ได้หมดค่ะ ตั้งแต่ 10 ลงมาเลยค่ะ 10 9 8 7 6 5 ได้หมดเลยค่ะ ได้หลายคำตอบเลย เพราะฉะนั้นครูขอใส่ 10 เศษ 10 ส่วน 15 จะน้อยกว่าเศษ 11 ส่วน 15 คำตอบอื่นๆก็ได้หมด ไล่ลงมาตั้งแต่ เศษ 10 ส่วน 15 เศษ 9 ส่วน 15 เศษ 6 ส่วน 15 เศษ 1 ส่วน 15 ได้หมดนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ต่อมาเป็นการเติมช่องว่างเพื่อเปรียบเทียบจำนวนคละ อย่างตัวนี้เขาให้หาจำนวนคละอะไรที่มากกว่า 3 เศษ 9 ส่วน 41 นะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกการเปรียบเทียบที่ง่ายสุดใส่ส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะ ส่วน 44 นะคะ จากนั้นให้นักเรียนใส่ตัวเศษไปอย่าลืมนะคะจำนวนคละตัวเศษส่วนตรงนี้ต้องเป็นเศษส่วนแท้ก่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะใส่จำนวนเต็มอะไรให้มันมากกว่า 3 คะได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ 4 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นครูขอใส่เริ่มต้นคือที่ 4 อันนี้คือจำนวนเต็มนะคะ 4 ตรงนี้ใส่ได้หมดค่ะ ที่ไม่เกิน 44 นะคะ เป็น 33 ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ 4 เศษ 33 ส่วน 44 มากกว่า 3 เศษ 9 ส่วน 44 นะคะ นี่เป็นการเปรียบเทียบ การหาตัวเลขมาเปรียบเทียบกับจำนวนคละนะคะ ย้ำนะคะ ตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนเราถึงเปรียบเทียบกันได้นะคะสำหรับจำนวนคละดูที่จำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มไหนมากกว่าตัวนั้นมากกว่า มีข้อแม้ว่าส่วนต้องเท่ากันนะคะ ย้ำไม่ว่าจะการเปรียบเทียบเศษส่วนหรือจำนวนคละ ย้ำว่าจะเปรียบเทียบกันได้ ตัวส่วนต้องเท่ากันก่อน ในสัปดาห์แล้วจะมีข้อที่3นะคะ เป็นการเปรียบเทียบเป็นโจทย์ปัญหานะคะ ไม่ยาก ในสัปดาห์หน้าเราถึงจะมีการเรียนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันแล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก็จะมีวิธีการต่อไปอีกนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ และฝากดูคลิปที่ครูส่งไปให้นะคะ เป็นคลิปจาก YouTube และคลิปจากที่ครูสอนเองนะคะ รวมทั้งหนังสือคณิตศาสตร์ที่คุณครูเขาจัดเตรียมให้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ